คำถามประกันสังคม Rewrite ขอเป็นบำเหน็จให้เราเถอะ เอามาเลี้ยงปากท้อง ส่งประกันสังคมมา สุดท้ายญาติได้รับผลประโยชน์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย นี่เป็นการแชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นนะครับ อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ สามารถแชร์กันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็คงเป็นประเด็นในส่วนของนะครับ ถ้าส่งมาเกิน 180 เดือนนะ ตอนนี้มันกลายเป็นบำนาญถูกไหมพอกลายเป็นบำนาญปุ๊บจะต้องได้รับทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ซึ่งพอสุดท้ายถ้าเราเสียชีวิตนะครับ อาจจะเสียชีวิตใน ไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย หรือรับมา 2-3 ปีแล้วก็เสียชีวิต สุดท้ายคนที่ได้รับบำเหน็จเงินก้อนนะครับ ที่เหลือนะ ก็จะเป็นญาตินะครับ เป็นญาติ เป็นลูกหลานเรา เป็นทายาทนะครับของเรานะครับ ก็เป็นประเด็นอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าสุดท้ายนะครับ เราทุกๆคนก็อยากจะบริหารจัดการนะครับ เงินก้อนนี้ด้วยตัวเราเองนะครับ อยากที่จะ มีสิทธิ์ที่ได้เลือกนะครับ จากบำนาญนะครับ อยากจะเลือกเป็นเงินก้อน บ้างนะ เพราะว่าเราส่งประกันสังคมมาเงินมันก็เงินเรานะครับ เราควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกสักนิดนึงนะครับ ว่าจะเอาเป็นเงินก้อนนะครับ เอามาบริหารจัดการเอง หรือจะรับเป็นบำนาญนะครับ ซึ่งแน่นอนหลายท่านให้ความหวังกับ3ขอนะ3ขอซึ่งมันจะมีขอเลือกขอคืนขอกู้นะครับ เป็น3มาตรการที่คงต้อง ยื่นร่างนะครับ และเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ใน อาจจะเป็นในรัฐบาลหน้านะครับ ก็ได้แต่แน่นอนมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งผมมองว่า3ขอเนี้ย ผ่านแน่นอน นะครับผมมองว่าผ่านแน่นอนนะครับ แต่เราก็ไม่รู้อนาคตหรอก เพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประกันตนที่อยากให้สามารถเลือกได้เองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเลือก มีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการเงินที่เราส่งไปเองนะ ได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มีวิจารณญาณพอแล้วนะ พอที่จะบริหารจัดการเอง เพราะสุดท้ายนะครับ ต่อให้เราเอาเป็นเงินก้อนแล้วเราบริหารจัดการผิดพลาดมันก็ตัวเรานะ ครับ เพราะว่าเราเลือกแล้วนี่นะครับ พอเราเลือกแล้วถ้าเอาเงินก้อนมาแล้ว บริหารไม่เป็นนะครับ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายสุดท้ายนะครับ มันก็คนที่รับกรรมคือผู้ประกันตนท่านนั้นเอง นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเราเองนะครับ แต่แน่นอนบางคนเนี่ยพอเลือกเป็นบำเหน็จแล้วเนี่ยเขาบริหารจัดการได้นะครับ เขาเอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับ เอาไปทำธุรกิจหลังการเกษียณนะอายุ 55 ก็จริง แต่มันไม่หมายความว่าเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนี่นะครับ เราอาจจะยังคงชอบที่จะทำงานนะครับ ชอบที่จะตื่นเช้านะครับ เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในการบริการลูกค้าเองก็ดี นะครับ เขาก็อาจจะเลือกในส่วนของ การเปิดร้านนะเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็เอาเงินบำเหน็จนะครับที่มันเป็นของเขาเองนี่แหละไปลงทุน นะครับต่อยอดเปิดร้าน เล็กๆนะครับเพื่อ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องใน ช่วงชีวิตที่เหลือ นะครับเพราะว่าบางคนมีความสุขในการทำงานนะผมเชื่อว่า หลายคนเลยนะครับทำงานเนี่ยไม่ได้พอหลังจากอายุ55แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานเพื่อหวัง เงินอย่างเดียวละอาจจะไปทำงานเพื่อหวัง passion บางอย่างหรือทำงานในสิ่งที่ในตอน อายุน้อยๆไม่มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทำงานตอบสนอง passion น่ะนะครับส่วนเงินมันก็เป็นเรื่องรอง แต่อีกส่วนหนึ่งบางท่าน ก็ทำงานเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจริงๆนะครับเพราะว่าเงินบำนาญน่ะสมมุตินะบางคนได้ 4,800 อย่างเงี้ยนะครับหรือ 4,000 มันไม่พอนะบางคนมันไม่พอสำหรับ การอยู่อาศัยนะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้บางทีให้มาเดือนหนึ่ง400 4,000 อย่างเงี้ยเดือนละ 4,000 4,000 บางทีมันไม่พอไปรวมกับเงินชราภาพซึ่งจะได้60อ่ะ บางคนมันยังอยู่ไม่ถึง60เลยนะก็มีประกันสังคมอย่างเดียวนะ 4,000 แบบนี้ก็ไม่เพียงพอจริงๆนะครับก็ต้องทำงาน นะครับต้องทำงานต่อ ครั้นจะไปทำงานนะครับแบบ กลับไปทำงานออฟฟิศบางทีเขาก็จำกัดอายุแล้วนะเพราะอายุเกินแล้วเขาก็ ไม่ค่อยมีที่ไหนให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ฝ่ายบริหารฝ่ายที่ เป็น เฉพาะด้านจริงๆอ่ะชำนาญการจริงๆอ่ะซึ่ง คนแบบนั้นน่ะเขาคงมีเงิน ก้อนใหญ่ๆอยู่ในบัญชีแล้วล่ะเพราะว่ากว่าจะเป็นชำนาญการมันก็ผ่านอะไรมาผ่านการมีเงินเดือนเยอะสูงอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่ามนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปนะครับอย่างเราท่านๆ ที่ได้เงินอาจจะไม่มากนักเนี่ยพอออกมาจากงานหรือหลุดออกมาจากงานแล้วจะกลับไปทำงานเนี่ยยากแล้วไม่รู้ว่าใครจะจ้างถูกไหมก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องหาธุรกิจเสริมแหละนะครับเพราะว่ามันต้องอยู่ไง อยู่ไปเรื่อยๆมันก็ต้องหาธุรกิจเสริมไปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะกับทุกๆคนเลยนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รอ3ขอมาแล้วก็อยากเลือกได้นะครับอยากเลือกเป็นบำเหน็จเงินก้อนเองเอามาบริหารจัดการเองนี่แหละนะครับ จะดีจะไม่ดีนะครับเราเป็นคนดูแลเองนะครับเพราะสุดท้าย เราควรที่จะเลือกนะครับ สิ่งที่เราส่งไป นั่นเองนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์หน่อย ใครอยากแชร์ประสบการณ์ก็แชร์กันมาเข้ามาได้นะครับผมพร้อมที่จะ รับฟังทุกๆท่านเลยแล้วถ้าเป็นประเด็นสำคัญก็จะเอามานะครับเอามาพูดมาคุยกัน ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับอีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับแล้วก็3นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับอย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับหากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทางอย่างเช่นธนาคารไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับอย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับและเปลี่ยนรหัส ทุกๆ3เดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว